สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจตสุภา ชาวบ้านตาด
ดิฉันนางสาวพรนภา ยะไมค่ะ
วันนี้จะมานำเสนอระบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยใช้เทคนิคในการทำเหมืองข้อความนะคะ โดยหัวข้อที่เราจะนำเสนอมีดังต่อไปนี้ค่ะ หัวข้อที่ หนึ่ง Introduction หัวข้อที่ สอง Theory and Tools หัวข้อที่ สาม Implementation and Demo และหัวข้อสุดท้ายนะคะ Summary เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะคะ คือ Introduction ที่มาความสำคัญ วัตถุประสงค์และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการทำโครงงานนี้ค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ ก็เกิดจากในปัจจุบันนะคะ กิจกรรมการท่องเที่ยวกำลังเป็นที่นิยมนะคะ จะมีผู้คนนะคะนำประสบการณ์นะคะ ความคิดเห็นมาแชร์ลงบนโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วก็จะมีผู้คนอีกจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่เข้ามาอ่านความคิดเห็นของคนที่นำมาแชร์นะคะ โดยสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความคิดเห็นไปในทางที่ดีนะคะ ก็จะได้รับความสนใจและก็จะได้รับความนิยมสูงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงได้ทำการรวบรวมข้อมูลความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในประเทศไทยนะคะ จากโซเชียลมีเดียมาทำกระบวนการทำเหมืองข้อความค่ะ เพื่อจัดอันดับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย และนำเสนอผ่านรูปแบบเว็บแอปพลิเคชันค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ ก็คือเพื่อแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยที่ช่วยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความนิยมได้ค่ะ สอง เพื่อให้ผู้ใช้สามารถวางแผนการท่องเที่ยวได้ด้วยตัวผู้ใช้เองค่ะ และ สาม เพื่อศึกษากระบวนการทำเหมืองข้อความค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ก็คือสามารถแสดงอันดับสถานที่ท่องเที่ยวที่จากการวิเคราะห์ข้อมูลได้ค่ะ เพื่อเป็นข้อมูลให้ผู้ใช้นะคะ สามารถเลือกสถานที่ท่องเที่ยวที่ตนสนใจมาสร้างแผนการท่องเที่ยวได้ค่ะ โดยหัวข้อที่ สอง นะคะ Theory and Tools เป็นหัวข้อที่จะพูดถึงทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องและเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาระบบค่ะ อย่างแรกที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือ Twitter นะคะ เพราะว่า Twitter เนี่ยเป็นหนึ่งในโซเชียลมีเดียที่มีผู้คนนะคะ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ เป็นจำนวนมากค่ะ เราได้ทำการสืบค้นหาข้อมูลผ่าน แฮชแท็ก นะคะ ได้แก่ แฮชแท็ก รีวิวที่เที่ยว รีวิวประเทศไทย รีวิวไทยแลนด์ เป็นต้นนะคะ และอีกหนึ่งโซเชียลมีเดียหนึ่งก็คือ พันทิป ดอท คอม ค่ะ เพราะว่าใน พันทิป ดอท คอม นะคะ มีห้องกระทู้อย่างห้องกระทู้ภูมิภาคนะคะ ที่จะพูดถึงสถานที่ต่างๆในประเทศไทยนะคะ และใช้แฮชแท็กจังหวัดต่างๆในประเทศไทยนะคะ ในการสืบค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ เรารวมข้อมูลจาก Twitter และพันทิปนะคะ มาทำเหมืองข้อความค่ะ เหมืองข้อความหรือ text mining นะคะ เป็นการค้นหาความรู้ในฐานข้อมูลเอกสารจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ค่ะ เป็นกระบวนการที่มีความคล้ายคลึงกันกับเหมืองข้อมูลหรือ data mining นะคะ แต่ว่าจะเน้นไปที่ข้อความมากกว่าค่ะ โดยประโยชน์ของการทำเหมืองข้อความนะคะ จะสามารถทำให้เราเข้าถึงข้อมูลที่ถูกซ่อนอยู่ในฐานข้อมูลได้ค่ะ สามารถจัดกลุ่มเอกสารนะคะ ให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันได้ เพื่อลดความซ้ำซ้อนของเอกสาร และยังจะช่วยวิเคราะห์ข้อมูลให้กับองค์กรหลาย ๆ องค์กรนะคะ เพื่อดูแนวโน้มของความต้องการของผู้บริโภคนะคะ ว่ามีความต้องการในทางใด เพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุงแก้ไของค์กรต่อไปค่ะ โดยขั้นตอนในการทำเหมืองข้อความนะคะ ก็จะมีหลัก ๆ ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะคือการเลือกข้อมูลนะคะ เป็นการระบุแหล่งที่มาความต้องการจากฐานข้อมูลค่ะ ขั้นตอนที่ สอง คือการเตรียมข้อมูลนะคะ เป็นขั้นตอนสำคัญนะคะ จะเป็นการนำข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องออกค่ะ การแก้ไขข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้องนะคะ ขั้นตอนที่ สาม คือการสร้างดัชนีข้อมูลค่ะ เป็นการจัดข้อมูลให้ตรงอยู่กับรูปแบบ เพื่อนำไปประมวลผลต่อค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ คือการทำเหมืองข้อมูลนะคะ เป็นการจัดหมู่ข้อความค่ะ และสุดท้ายคือการประมวลผลนะคะ เป็นการตรวจสอบข้อมูลว่าที่เราประมวลผลมานั้นตรงกับวัตถุประสงค์หรือไม่ค่ะ ในขั้นตอนการเตรียมข้อมูลนะคะ เป็นขั้นตอนสำคัญค่ะ จะมีกระบวนการหลักๆ ดังนี้ค่ะ กระบวนการแรกนะคะ คือกระบวนการเลือกคุณลักษณะค่ะ เป็นกระบวนการเลือกคำสำคัญนะคะ เป็นการตัดคำที่ไม่มีนัยสำคัญออก โดยไม่ทำให้ใจความสำคัญของข้อความนั้นเปลี่ยนไปค่ะ ต่อมาคือกระบวนการกลั่นกรองข้อความนะคะ เป็นกระบวนการแก้ไขคำผิดให้ถูก แก้ไขคำซ้ำซ้อนหรือคำ synonym ให้อยู่ในรูปแบบเดียวกันค่ะ และต่อมาคือกระบวนการแทนข้อความค่ะ เป็นกระบวนการแทนข้อความให้อยู่ในรูปแบบที่มีโครงสร้างที่แน่นอน โดยใช้เทคนิคต่างๆ ค่ะ ต่อมาคือการประมวลภาษาธรรมชาติหรือ Natural Language Process นะคะ เป็นขั้นตอนที่ทำให้คอมพิวเตอร์นะคะ สามารถเข้าใจภาษามนุษย์ได้ง่ายขึ้นค่ะ เนื่องจากภาษามนุษย์นะคะไม่เหมือนภาษาคอมพิวเตอร์ค่ะ เพราะว่ามีไวยากรณ์ มีโครงสร้างภาษาที่ไม่เหมือนกัน รวมถึงภาษาถิ่นและการใช้คำทับศัพท์นะคะ การใช้การประมวลภาษาธรรมชาตินะคะ จะทำให้คอมพิวเตอร์เข้าใจภาษามนุษย์มากยิ่งขึ้น และเมื่อนำมาใช้กับเหมืองข้อความนะคะ จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ การวิเคราะห์ค่าความรู้สึกนะคะ หรือ sentiment analysis เป็นกระบวนการวิเคราะห์ความคิดเห็นอารมณ์ความรู้สึก ววิเคราะห์ว่าผู้แสดงความคิดเห็นนะคะ มีความรู้สึกไปในทางใดค่ะ โดยเราจะวิเคราะห์จากข้อมูลที่ได้ทำการรวบรวมมานะคะ และทำการแยกคำค่ะ หลังจากที่แยกคำแล้วนะคะ ให้นำคำคำนั้นนะคะ มาให้ค่าคะแนนค่ะ โดยค่าคะแนนนะคะจะอยู่ในช่วงจำนวนบวกถึงจำนวนลบค่ะ เช่น ลบหนึ่งถึงบวกหนึ่งคะแนนค่ะ โดยการให้ค่าคะแนนนะคะ ให้ผู้อ่านนะคะ อ่านคำคำนั้นแล้วรู้สึกว่าคำคำนั้นเป็นความคิดเห็นไปในทางเชิงบวกนะคะ ให้ให้ค่าคะแนนเป็นจำนวนบวกค่ะ แล้วถ้าสมมติรู้สึกว่าคำคำนั้นเป็นความคิดเห็นไปทางเชิงลบนะคะ ให้ค่าคะแนนเป็นลบค่ะ หรือว่าถ้าไม่รู้สึกอะไรให้ค่าคะแนนเป็นศูนย์ค่ะ จากนั้นนะคะคิดค่าเฉลี่ยของคำคำนั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะสามารถนำมาเข้าสู่การคำนวณ sentiment score นะคะ เพื่อดูว่าในหนึ่งประโยคนะคะ มีความคิดเห็นไปในทางเชิงใดค่ะ โดยทำการรวบรวมความคิดเห็นเชิงบวกในหนึ่งประโยคนั้นนะคะ และความคิดเห็นเชิงลบในหนึ่งประโยคเพื่อมาเข้าสูตรค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนานะคะ เครื่องมือแรกคือ Twitter เอ พี ไอ เราใช้ Twitter เอ พี ไอ ในการดึงข้อมูลค่ะจาก Twitter ต่อมาคือ Octoparse นะคะ เป็นโปรแกรม Web Scraping โปรแกรมที่ใช้สกัดข้อมูลจากเว็บไซต์พันทิปค่ะ ภาษา Python ค่ะ PyThaiNLP นะคะ เป็นโมดูลของ เอ็น แอล พี ที่ใช้กับภาษาไทยค่ะ Django ค่ะ เราใช้ Django นะคะในการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันค่ะ และสุดท้ายคือ MySQL ค่ะ เป็นฐานข้อมูลที่เราเลือกใช้ในการเก็บข้อมูลค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ แบ่งออกเป็น สอง ขั้นตอนค่ะ คือ หนึ่ง ขั้นตอนในการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวโดยใช้เทคนิคเหมืองข้อความ และ สอง ขั้นตอนในการออกแบบระบบค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนในการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวโดยใช้เทคนิคเหมืองข้อความมีการเก็บรวบรวมข้อมูลจาก
โดยค่ะ
สอง แหล่งนะคะ คือจาก Twitter และจากเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม ค่ะ โดยการรวบรวมข้อมูลจากเว็บไซต์พันทิปนะคะ ได้มีการใช้โปรแกรม Octoparse ค่ะ ซึ่งเป็นเว็บ Scraping โดยมีกระบวนการทำงานคือนำเอา ยู อาร์ แอล ที่ต้องการนะคะ มาใส่ในโปรแกรม หลังจากนั้นหน้าต่างด้านล่างนี้นะคะ จะแสดงตัวอย่างของเว็บไซต์ที่เราได้ใส่ ยู อาร์ แอล ลงไปค่ะโดยเราสามารถคลิกเลือกข้อมูลที่ต้องการที่จะดึงข้อมูลได้ค่ะ ในส่วนที่สองนะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูลจาก Twitter ค่ะ ได้มีการใช้ Twitter เอ พี ไอ นะคะ ในการดึงข้อมูล โดยคำสั่งด้านซ้ายนี้นะคะ เป็นคำสั่งในการดึงข้อมูลจากทวีตที่มีการทวีตค่ะ และคำสั่งด้านขวานะคะ คือตัวอย่างคำสั่งที่ใช้ดึงทวีตเมื่อมีการรีทวีตค่ะ ต่อมานะคะ คือขั้นตอนในการตัดคำและนับความถี่ของคำค่ะเราได้มีการใช้ PyThai เอ็น แอล พี นะคะ ซึ่งเป็นโมดูลสำหรับการประมวลผลภาษาธรรมชาติโดยเฉพาะภาษาไทยค่ะ โดยมีการใช้ไฟล์ keyword นะคะ ในการค้นหาคำค่ะ ภาพตัวอย่างด้านขวานี้นะคะ คือตัวอย่างในการค้นหาความถี่ของคำค่ะ เมื่อเราได้ความถี่ของคำมาแล้วนะคะ คำสำคัญที่เราพบบ่อยในข้อความ เช่นคำว่าสวย ชอบ ดีมาก แย่ เสียความรู้สึก คำพวกนี้นะคะ เราจะนำไปให้ให้บุคคลทั่วไปให้คะแนนคำค่ะโดยเกณฑ์การให้คะแนนนะคะ จะอยู่ระหว่าง ลบห้าถึงห้า คะแนนค่ะ โดยผลที่ได้จากการให้บุคคลทั่วไปให้คะแนนคำนะคะ คำว่าสวยมีคะแนนอยู่ที่ สี่จุดศูนย์สี่ คะแนน ซึ่งมีความคิดเห็นไปในเชิงบวกค่ะ คำว่าสงบมีคะแนนอยู่ที่ สองจุดหก คะแนน มีความคิดเห็นไปในเชิงบวกค่ะ และคำว่าผิดหวังนะคะ มีคะแนนอยู่ที่ ลบสามจุดเจ็ดสอง คะแนน มีความคิดเห็นไปในเชิงลบค่ะต่อมานะคะ เมื่อเราได้ให้คะแนนคำแต่ละคำแล้วนะคะ เราจะนำมาเข้าสู่ sentiment score หรือว่าสูตรการคิดค่าความคิดเห็นความรู้สึกค่ะ โดยมีสูตรก็คือ positive ลบ negative หารด้วย positive บวก negative ค่ะ ดังตัวอย่างข้อความที่กล่าวว่า พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ถ้ำพระยานคร อุทยานแห่งชาติสามร้อยยอด สุดอันซีน จังหวัดประจวบ เดินเหนื่อยมากๆแต่คุ้มสุดในความงดงามของถ้ำแห่งนี้เป็นห้องโถงขนาดใหญ่มาก มีปล่องแสงส่องลงมายังจุดนี้ เมื่อเราค้นหาคำสำคัญในข้อความนะคะ เราพบคำว่าเหนื่อยและคำว่าคุ้มค่ะ ซึ่งคำว่าเหนื่อยจากการให้คะแนนมีค่าคะแนนอยู่ที่ สามจุดศูนย์แปด คะแนน และคำว่าคุ้มมีค่าคะแนนอยู่ที่ สามจุดแปดสอง คะแนนค่ะ โดยเมื่อเรานำมาเข้าสู่ sentiment score นะคะ จะได้คะแนนอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เจ็ด ค่ะ ซึ่งคะแนนตรงนี้นะคะ จะบอกได้ว่าข้อความนั้นมีความคิดเห็นหรือเชิงบวกหรือเชิงลบค่ะ ซึ่งหากคะแนนได้เป็นค่าคะแนนบวก แสดงว่าความคิดเห็นนั้นมีความคิดเห็นในเชิงบวกค่ะ หรือหากคะแนนนั้นมีค่าคะแนนเป็นทางลบนะคะ ก็สามารถบอกได้ว่าความคิดเห็นนั้นเป็นข้อความที่บ่งบอกไปในเชิงลบค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ เช่นตัวอย่างที่บอกว่า สุโขทัย I love อากาศร้อนสุดในอุทยานประวัติศาสตร์ กว้างด้วยมีจักรยานให้ปั่นเหนื่อยสุด เมื่อเราค้นหาคำสำคัญนะคะ เราพบคำว่าร้อนและคำว่าเหนื่อยค่ะ โดยเมื่อเราให้คะแนนในสูตร Sentiment Score นะคะ เราจะพบว่าได้คะแนนที่ลบหนึ่งคะแนนค่ะ ซึ่งกล่าวได้ว่าประโยคประโยคนั้นมีความคิดเห็นในเชิงลบค่ะ ตัวอย่างข้อความต่อมานะคะ เช่นข้อความที่กล่าวว่าเช้าวันนี้กับอุณหภูมิ สิบเก้า องศาไร่คงเดือนจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อเราค้นหาคำสำคัญในข้อความนะคะ เราไม่พบคำสำคัญที่บ่งบอกความรู้สึกไปในเชิงบวกหรือเชิงลบค่ะ โดยเมื่อเรานำมาให้คะแนนค่าความรู้สึกนะคะ จะพบว่าเราได้คะแนนอยู่ที่ศูนย์คะแนน แสดงว่าข้อความนั้นไม่ได้มีค่าความคิดเห็นหรือไม่ได้มีการกล่าวความคิดเห็นต่อสถานที่นั้นๆค่ะ โดยเมื่อเราให้คะแนนในแต่ละข้อความแล้วนะคะ เราจะนำคะแนนของแต่ละสถานที่มาบวกรวมกัน เพื่อหาค่าคะแนนความคิดเห็นของสถานที่นั้นๆค่ะ หรือที่เรียกว่า total place score ค่ะ ต่อมานะคะคือการจัดอันดับความนิยมของสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ โดยเราได้มีการใช้ปัจจัยทั้งสองปัจจัยในการหาอันดับนะคะ คือ หนึ่ง ความถี่ในการกล่าวถึงของสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ และ สอง นะคะ คือคะแนนค่าความรู้สึกต่อสถานที่หรือว่า total place score ค่ะ โดยปัจจัยแรกนะคะ คือปัจจัยด้านความถี่ในการกล่าวถึงสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ จากกราฟจะแสดงให้เห็นถึงสถานที่ท่องเที่ยว สิบ อันดับนะคะ ที่มีการกล่าวถึงมากค่ะ เช่นตัวอย่างเขาอีบิดและดอยม่อนจองนะคะ มีการกล่าวถึงมากที่สุด โดยกล่าวถึงทั้งหมด สิบแปด ข้อความค่ะ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะ มีการกล่าวถึงทั้งหมด สิบหก ข้อความ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะคะ มีการกล่าวถึงทั้งหมด แปด ข้อความค่ะ ปัจจัยที่สองนี้นะคะ คือคะแนนค่าความรู้สึกต่อสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่า total place score ค่ะ จากกราฟนี้นะคะ แสดงให้เห็นถึงความถี่ในการกล่าวถึงสถานที่ท่องเที่ยว และคะแนนค่าความรู้สึกต่อสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆค่ะ เช่นตัวอย่างเขาอีบิดนะคะ มีการกล่าวถึงทั้งหมด สิบแปด ข้อความ และมีคะแนนค่าความรู้สึกต่อสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสองหก คะแนน ส่วนสถานตากอากาศบางปูนะคะ มีความถี่ในการกล่าวถึงอยู่ที่ สิบสอง ข้อความ และมีคะแนนอยู่ที่ สี่ คะแนน จากกราฟนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าบางสถานที่ท่องเที่ยวนั้นมีความถี่ในการกล่าวถึงมาก แต่คะแนนค่าความคิดเห็นของสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆไม่ได้มากตามไปด้วย ซึ่งทำให้จะต้องใช้ปัจจัยทั้งสองปัจจัยในการจัดอันดับสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ โดยในหน้านี้นะคะ แสดงให้เห็นถึงผลการจัดอันดับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งใช้ปัจจัยด้านความถี่ในการกล่าวถึง และคะแนนค่าความรู้สึกต่อสถานที่ท่องเที่ยวมาใช้เป็นปัจจัยในการหาอันดับค่ะ โดยเชียงคานนะคะ มีการกล่าวถึงทั้งหมด สิบ ข้อความ และมีคะแนนค่าความรู้สึกต่อสถานที่อยู่ที่ เจ็ดจุดสามสอง คะแนนค่ะ ซึ่งคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดสองศูนย์ คะแนน ซึ่งได้เป็นอันดับหนึ่งนะคะ อันดับความนิยมของสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งแตกต่างจากตอนแรกที่ใช้เพียงความถี่ในการกล่าวถึงเป็นปัจจัยเดียวนะคะ ที่มีเขาอีบิดและดอยม่อนจองมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ แต่เมื่อนำคะแนนค่าความคิดเห็นต่อสถานที่ท่องเที่ยวมาใช้ร่วมด้วยทำให้เชียงคานนะคะ ได้ความนิยมเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะ ส่วนอันดับที่สองนะคะ เป็นเขาอีบิดค่ะ ซึ่งมีความถี่ในการกล่าวถึง สิบแปด ข้อความ มีคะแนนค่าความรู้สึกต่อสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองหก คะแนน คิดเป็นร้อยละ หกสิบ หกสิบสองจุดห้าห้า ค่ะ ส่วนอันดับที่สามนะคะ ได้แก่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะ มีความถี่ในการกล่าวถึง แปด ข้อความ และมีคะแนนค่าความรู้สึกต่อสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ที่ ห้า คะแนน ซึ่งคิดเป็นร้อยละ หกสิบสองจุดห้าศูนย์ ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ คือขั้นตอนในการออกแบบระบบ โดย use case ของระบบนะคะ มีทั้งหมด สาม actor ค่ะ คือผู้ใช้งานทั่วไป สมาชิก และผู้ดูแลระบบค่ะ use case นะคะ คือสามารถสมัครสมาชิกค่ะ สามารถค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวได้ สามารถเลือกประเภทสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ สามารถดูข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวค่ะ สามารถดูข้อมูลการจัดอันดับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยจากการที่เก็บรวบรวมข้อมูลจาก Twitter และพันทิปนะคะ มาหาอันดับสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ และสามารถดูข้อมูลการจัดอันดับสถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดในรูปแบบรูปภาพหรือ Visualization ค่ะ สามารถดูข้อมูลของสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ และสามารถสร้างแผนการท่องเที่ยวโดยสามารถเพิ่มสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องการนั้นไปยังแผนการท่องเที่ยวค่ะ สามารถจัดการแผนการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขชื่อแผนท่องเที่ยวหรือว่าแก้ไขสถานที่ท่องเที่ยวภายในแผนการท่องเที่ยวค่ะ สามารถเข้าสู่ระบบค่ะ โดยผู้ดูแลระบบนะคะ สามารถจัดการข้อมูลของสถานที่ท่องเที่ยว สามารถจัดการอันดับของสถานที่ท่องเที่ยว และสามารถจัดการข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว อีกทั้งยังสามารถจัดการสมาชิก ซึ่งจัดการสมาชิกนี้นะคะ สามารถลบสมาชิกที่ต้องการได้ค่ะ ในส่วนของการออกแบบฐานข้อมูลนะคะ มีตาราง Tourist Attraction ค่ะ เป็นตารางที่เก็บข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ มีตาราง Category นะคะ ที่เก็บประเภทของสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ตาราง News นะคะ เป็นตารางที่เก็บข่าวสารประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวค่ะ ตาราง Rank นะคะ เป็นตารางที่เก็บอันดับสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ และตาราง Plan นะคะ เป็นตารางที่เก็บแผนการท่องเที่ยวที่ผู้ใช้ได้สร้างนะคะเป็นการ
ต่อมาขึ้นนะคะ
demo ระบบค่ะ ในส่วนนี้นะคะ คือหน้าแรกของระบบค่ะ โดยผู้ใช้สามารถกรอกคำค้นหาที่ต้องการได้ค่ะ ในส่วนของข่าวสารประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวนะคะ ผู้ใช้สามารถกดไปยังข่าวสารที่ต้องการได้ค่ะ ระบบจะแสดงรายละเอียดของข่าวสารนั้นค่ะ โดยหากข่าวสารนั้นมีเกี่ยวมีการเกี่ยวข้องกับสถานที่ท่องเที่ยวใดนะคะ ก็สามารถกดไปยังดูข้อมูลเพิ่มเติมของสถานที่ท่องเที่ยวนั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ใช้ยังสามารถดูอันดับสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในประเทศไทยค่ะ โดยได้มาจากการรวบรวมข้อมูลจาก Twitter และพันทิปนะคะ มาจัดอันดับความนิยมค่ะ ในที่นี้นะคะจะแสดงอันดับยอดนิยมทั้งหมด สิบ อันดับค่ะ โดยผู้ใช้สามารถคลิกไปยังข้อมูลที่ต้องการได้ค่ะ โดยรายละเอียดภายในนะคะ จะแสดงชื่อสถานที่ท่องเที่ยว จังหวัด ประเภทสถานที่ท่องเที่ยว ที่ตั้ง ข้อมูลติดต่อค่ะ รายละเอียด เวลาทำการ และแผนที่ค่ะ โดยแผนที่นะคะ ผู้ใช้สามารถคลิกไปดู Google Map ได้ค่ะ โดยจะแสดงรายละเอียดของสถานที่นั้นๆค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถดูสถานที่ยอดนิยมในแต่ละจังหวัดค่ะ โดยจะแสดงอยู่ในรูปแบบของแผนที่ประเทศไทยนะคะ โดยผู้ใช้สามารถคลิกไปยังจังหวัดที่ต้องการได้ค่ะ เช่นต้องการดูข้อมูลของจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็กดที่ดูข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ จะแสดงสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมภายในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ใช้ยังสามารถกดที่แหล่งท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งจะแสดงสถานที่ท่องเที่ยวภายในประเทศไทยที่มีอยู่ในฐานข้อมูลค่ะ โดยผู้ใช้สามารถกรอกคำค้นหาที่ต้องการได้ค่ะ เช่น ต้องการค้นหาเกาะล้านนะคะ จะแสดงรายละเอียดของเกาะล้านค่ะ นอกจากนี้หากผู้ใช้ต้องการค้นหาจังหวัดนะคะ ผู้ใช้สามารถคลิกเลือกหรือกรอกจังหวัดที่ต้องการดูข้อมูลได้ค่ะ เช่นต้องการดูข้อมูลของจังหวัดอุดรธานีนะคะ ระบบจะแสดงสถานที่ท่องเที่ยวภายในจังหวัดอุดรธานีทั้งหมดค่ะ หากผู้ใช้ต้องการเลือกประเภทนะคะ เช่นต้องการเลือกเลือกวัดในจังหวัดอุดรธานี ระบบจะแสดงวัดทั้งหมดในอุดรธานีให้ค่ะ หากผู้ใช้คลิกเลือกไปยังสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องการนะคะ และหากต้องการบันทึกสถานที่ท่องเที่ยวนั้นลงแผนการท่องเที่ยวก็กดที่เพิ่มลงแผนการท่องเที่ยวค่ะ โดยระบบจะให้ผู้ใช้นั้นลงชื่อเข้าใช้งานก่อนค่ะ หากยังไม่มีบัญชีนะคะ ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หากมีบัญชีแล้วนะคะ ก็สามารถกรอก username และ password เพื่อลงชื่อเข้าใช้งานได้ค่ะ เมื่อผู้ใช้ทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะให้ผู้ใช้นั้นเลือกแผนการท่องเที่ยวที่ต้องการค่ะ ในส่วนนี้นะคะ คือแผนการท่องเที่ยวที่ผู้ใช้ได้มีการสร้างไว้แล้ว หากผู้ใช้ต้องการเพิ่มไปยังแผนการท่องเที่ยวใหม่นะคะ ก็สามารถสร้างแผนการท่องเที่ยวได้ค่ะ เช่นต้องการสร้างที่แผนท่องเที่ยวที่เที่ยวน่าไปนะคะ ก็กดที่สร้างแผนค่ะ และผู้ใช้นั้นก็ต้องเลือกแผนการท่องเที่ยวที่ต้องการเพิ่มลงไปค่ะ และกดเพิ่มลงแผนการท่องเที่ยวค่ะ โดยสถานที่ท่องเที่ยวนั้นนะคะ จะเข้าไปอยู่ในแผนการท่องเที่ยวค่ะ โดยผู้ใช้สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ My Plan ค่ะ และกดไปยังแผนการท่องเที่ยวนั้นค่ะ ภายในแผนการท่องเที่ยวนะคะ จะแสดงหน้าสถานที่ท่องเที่ยวที่ผู้ใช้นั้นเพิ่มเข้าไปค่ะ และแสดงหน้าแผนที่ค่ะ โดยผู้ใช้สามารถกด Edit นะคะ เพื่อเป็นการแก้ไขชื่อและรายละเอียดของแผนที่การท่องเที่ยวค่ะ หากต้องการเพิ่มสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถคลิกเลือกสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องการค่ะ และกดที่เพิ่มลงแผนการท่องเที่ยว เลือกแผนการท่องเที่ยวที่ต้องการเพิ่มลงไปค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวนั้นนะคะ ก็จะเข้ามาอยู่ในแผนการท่องเที่ยวที่ผู้ใช้เลือกค่ะ หากผู้ใช้ต้องการลบสถานที่ท่องเที่ยวนี้ออกจากแผนการท่องเที่ยวนะคะ ก็กดที่ปุ่มถังขยะนะคะ จะเป็นการลบสถานที่ท่องเที่ยวออกจากแผนการท่องเที่ยวค่ะ หากผู้ใช้ต้องการลบแผนการท่องเที่ยวและลบสถานที่ท่องเที่ยวในแผนการท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถกดที่ปุ่ม delete ค่ะ และกดใช่นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันการลบแผนการท่องเที่ยวค่ะ ในส่วนการทำงานของผู้ดูแลระบบ Django ได้มีการ provide หน้า Django Admin ให้ค่ะ โดยผู้ใช้สามารถกรอก username และ password นะคะ เพื่อเข้าใช้งานหน้า Django Admin ค่ะ ใน Django Admin นี้นะคะ จะแสดงตารางทั้งหมดภายในระบบค่ะ ตาราง Tourist Attraction นี้นะคะ จะเป็นตารางที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ หากผู้ใช้ต้องการเพิ่มสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ สามารถกดได้ที่ปุ่ม Add Tourist Attraction ค่ะ โดยสามารถกรอกข้อมูลรายละเอียดของสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องการเพิ่มค่ะ หากผู้ใช้ต้องการที่จะแก้ไขสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถกดไปยังชื่อสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องการค่ะ และเข้ามาแก้ไขข้อมูล หรือหากต้องการลบสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถกดได้ที่ปุ่ม delete ค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากต้องการที่จะลบหลาย ๆ สถานที่ก็สามารถคลิกเลือกหลายสถานที่ค่ะ และกดที่ delete tourist delete select tourist attraction ค่ะ แล้วก็ยืนยันการลบสถานที่ท่องเที่ยวนั้น ๆ ค่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในตาราง rank นี้นะคะ จะเป็นตารางที่เก็บอันดับสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ในหน้านี้นะคะ จะแสดงรายละเอียดของอันดับสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ในการจัดการข่าวสารนะคะ ก็สามารถกดได้ที่ News ค่ะ ซึ่งเป็นตารางที่เก็บข่าวสารการท่องเที่ยวค่ะ ในส่วนการจัดการ User นะคะ สามารถกดได้ที่ตาราง User ค่ะ โดยจะแสดง User ทั้งหมดภายในระบบค่ะ สามารถคลิกเลือก User ที่ต้องการ แล้วก็แก้ไขข้อมูล หรือสามารถลบ User ที่ต้องการได้ค่ะ
และหัวข้อสุดท้ายนะคะ Summary นะคะ เป็นการการสรุปผลการดำเนินงานค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการรวบรวมข้อมูลมาจากโซเชียลมีเดียอย่างพันทิปและ Twitter นะคะนำข้อมูลที่รวบรวมมาทำการตัดคำ นับความถี่คำ เพื่อหาคำแสดงความรู้สึกที่พบบ่อยในข้อความนำนำมาให้ค่าคะแนนและนำไปคำนวณโดยใช้สมการวิเคราะห์ค่าความรู้สึกค่ะนำผลการวิเคราะห์นะคะ มาจัดอันดับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย และแสดงผ่านเว็บแอปพลิเคชันโดยมีฟังก์ชันต่างๆ ค่ะ เช่น การค้นหาสถานที่ท่องเที่ยว การเลือกสถานที่ท่องเที่ยวจากประเภทที่สนใจ ดูอันดับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยและในแต่ละจังหวัด การสร้างแผนท่องเที่ยวได้ด้วยตัวผู้ใช้เอง และการแสดงข้อมูลเบื้องต้นของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ